ขีดแบบนี้นะคะ คือเกิดจากการลากเนาะ ลากเส้น ป้าโมนาก็จะมานั่งใช้ฟองน้ำนะคะ เช็ด เช็ดแบบนี้ ออกมั่งไม่ออกมั่งนะคะ แต่ก็คือให้มันจางลงอะเนาะ เราก็ทำนะคะ งานจ้า เนี่ย บางทีมันก็ออกดี แต่ถ้ามันฝังแน่นแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยนะคะ แล้วก็เช็ดเขาเนี่ย จากแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือจางๆแบบนี้ ป้าโมนาเนี่ยยาวเลยนะคะ ป้าโมนาลองใช้ใช้ผ้าแห้งแล้วก็เดินเช็ดแล้วนะคะ บางทีมันก็ไม่ออก ป้าโมนาก็เลยมานั่งขัดเอานะคะ บางอันมันก็ออกง่าย บางอันมันก็ออกยาก มันก็ต้องใช้ขัดหน่อย นี่แหละคือหน้าที่ทำงาน เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนธันวาแล้วเป็นเดือนกิน เดือนกิน เดือนซื้อของขวัญ คือเดือนหน้าทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศส่วนมากจะรายจ่ายเยอะนะคะ บางคนจ่ายเฉพาะเดือนหน้านี้ค่าใช้จ่ายที่อยู่ต่างประเทศนะ สี่ห้าหมื่นบาทนะคะ ซื้อของคงของขวัญอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนไหนครอบครัวใหญ่เนาะ ทุกคนมองเห็นไหมเส้นดำๆ เมื่อกี้ป้าโมนาก็ทำให้ดูแล้วนะคะ เส้นมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ป้าโมนาก็จะขัดออกนะคะ เส้นนี้แน่นแต่เส้นนี้ออกง่ายเมื่อกี้ ก็นั่งกระตอดกระตอดไปนะคะ หลังจากป้าโมนาขัดห้องน้ำแล้ว ขัดพื้นแล้ว แล้วขัดยิมข้างบนแล้วนะคะ ป้าโมนา <coughs> ป้าโมนาก็เลยมานั่งขัดตรงนี้ วันนี้ไม่ต้องล้างห้องอาบน้ำนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วป้าโมนาล้างแล้ว ป้าโมนาจะล้างสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ห้องอาบนะ ที่เป็นกระจงกระจกอะไรเงี้ย จะขัด แล้วเราก็ดูงานอื่นที่มันทำ เรามีเวลาสามชั่วโมงนะคะ ก็ในพื้นที่ของเรานี่แหละ ทำให้มันสะอาดนะคะ เสร็จเร็วเราก็นั่งรอจนสามชั่วโมงนะคะ เสร็จช้ามันก็ต้องมีบ้าง วันไหนหนักวันไหนเบานะ งานนะคะ งานหนักก็หนักไม่มากเหมือนบ้านเราหรอกนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หนาว มันไม่ได้ร้อนมาก บ้านเรามันร้อน นั่งขัดอย่างนี้แหละ แล้วก็เช็ด เช็ดให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานป้าโมนาเดินใช้ม็อบ เดินใช้ม็อบ กวาดฝุ่นแล้ว แล้วก็เดินใช้ม็อบ ขัดมันแล้ว ใช้เท้าเรานี่แหละ ขัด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  บางอันง่ายมันก็ออก แต่บางอันมันเหนียวเหนียวนี่มันไม่ออก ป้าโมนาก็เลยต้องมาใช้ฟองน้ำขัดเอานะคะ โอเคค่ะ ป้าโมนาก็ชวนดู ทำงานประมาณนี้ นี่รถทำงานป้าโมนาก็อยู่นี่นะคะ อุปกรณ์อยู่นี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะคะเนาะ มีมีคำติชมเขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีจ้า